สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของเจ้า KOBELCO SK200 Mark 10 ตัวท็อปครับ ตัวท็อปไฟท้ายนะอยู่กับทีมงานสังวันโชคเจริญยิ่งครับหจก.สังวันโชคเจริญยิ่ง ก็ทำการขุดลอกลำน้ำทวนที่วิมานพญาแถนยโสธรครับคุณผู้ชม ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ ทำเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะก็คือให้คนมาวิ่งปั่นจักรยานนะครับ อยู่กับเจ้า Mark 10 ตัวท็อปไฟท้ายครับไฟสวิงทำงานปกตินะเป็นสีเขียวๆนะครับ แต่ว่าความสว่างน้อยไปหน่อยครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นไหม <laughs> ก็ ด้านนี้ก็จะมี Super Long Reach ครับ SK210 LCLR นะครับ16 เมตร ตักโคลนออกนะครับตักโคลนออกให้เหลือแต่ดินที่มันยังพอแน่นตัวอยู่นะครับแล้วก็จะ พังเอาดินนะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้ลงไปนะครับ สำหรับให้แมคโคร เข้าไปยืนขุดลอกนะ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มงานได้ประมาณ1 เดือนแล้วครับ1 เดือนแล้วที่ลงงานกันนะครับ ตรงนี้น่าจะขุดอยู่ประมาณสัก3 เดือนนะ น่าจะมกราคมกุมภามีนาหรืออาจจะเมษานะครับ ช่วงพฤษภานี่ก็จะเป็น มีฝนแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงของพายุฤดูร้อนไปแล้วนะ ทำงานได้จริงๆก็จะมีมกราคมกุมภามีนาเมษาครับ4 เดือนนี้เท่านั้นนะครับ4 เดือน เกือบจะ5 เดือนนะครับที่ทำงานได้ สำหรับงานลอกบึงลอกหนองนะ ช่วงมกรานี่น้ำก็ยังเยอะอยู่ครับยังไม่แห้งสนิท พามาดูมุมข้างหลังเขาคุณผู้ชมเพราะว่าข้างหน้ามันย้อนแสง แล้วก็ไม่เห็นมุกกี้ขุดดินด้วยนะครับมันบังเนิน เราต้องถมดีๆครับถ้าถมไม่ดีนี่ก็มีสิทธิ์ ที่ตัวเองจะจมได้เหมือนกันนะครับ SK 200 Mark 10 พักหลังๆมานี่ทีมงานเสี่ยโชคก็หันไปเล่นซานี่กันเยอะแล้วนะ รู้สึกว่าซานี่จะจัดเข้ามา น่าจะ10กว่าคันหรือ20คันได้แล้วครับ ตัว215 ACE น่าจะ12คันนะ แล้วก็จะมีตัว205 H 1.3นะครับน่าจะเป็น15คันแล้วล่ะตอนนี้ เคลียร์แล้วก็ทีนี้จะบดอัดนะครับเดิน เอาน้ำหนักตัว21 22ตันนี่ครับบดอัด21ตันครึ่งนี่ เดินดีมากครับกรุบกรับกรุบกรับเลย ไปไหนอ๋อ ก็ตักเอาพวก ดินโคลนหรือว่าผักตบครับ ไปไว้ข้างใต้ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาแต่งทาง สำหรับการทำงานอยู่นะครับยังไม่ได้ขุดลอกจริงๆจังๆ ขุดลอกจริงๆจังๆจะเป็นฝั่งโน้นนะครับที่เขาแต่งทางไว้ก่อนที่ผมลงคลิปไปเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ตักดินลงมาผสมผสมครับไม่ให้มันเหลวเกินไป ให้มันยังพอแข็งตัวหน่อยนะครับ นี่โดนแดดสัก 2-3 วันก็น่าจะแห้งกว่าเดิมอยู่ครับ ดินที่ทำทางนี้นะ โอ้ แดดไม่ออกครับเดี๋ยวเดินเปลี่ยนมุมมาดูข้างหน้าหน่อยคุณผู้ชม นี่ครับตักดินลงมา ผสมให้มัน พอเหลวๆนะครับแล้วก็ดัน ออกไปอย่างนี้นะครับมันก็จะกั้นน้ำให้เรานะครับ พอก้านยาวเราก็เสาอยู่ข้างหลังครับ ตัก โคลนขึ้นมานะครับ แป๊บเดียวแห้งคุณผู้ชมเอามาตากแดดสัก 4-5 แดดครับรับรอง แห้งสนิทเลย คือมันต้อง ทำแน่นๆนะถ้าทำไม่แน่นเอาดินขึ้นมาไว้ข้างบนแบบมันก็พังไปสไลด์ลงไปเหมือนเดิม อริยะ แดดออกแล้วครับก็ถือว่า ไม่ย้อนแสงมาก ยังพอถ่ายได้อยู่ เอาดินแห้งลงไปถมแทนครับทีนี้ <laughs> ไม่เห็นปลาไหลเลยคุณผู้ชม จับกดจับยัดลงไปเลยครับ โอ้ เดินบทครับเดินบทเดินอัด 13 กว่านาทีแล้วคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOBELCO SK200 Mark 10 ตัวท็อปก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วก็ทีมงาน สังวันโชคเจริญยิ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาแล้วครับ